สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศค่ะ วันนี้หนาวสุดๆเหมือนที่เห็นนั่นแหละค่ะ ก่อนออกไปทำงานเดี๋ยวมารับประทานอาหารด้วยกันค่ะ อยู่ที่นี่อยู่ง่ายกินง่าย ช่วงฤดูหนาวนี้ไม่มีอะไรที่จะกินเลยค่ะ <laughs> ออกไปตลาดก็ยาก นี่แหละค่ะ มีอะไรเราก็งัดมากินของในตู้ฟิตที่ทำเอาไว้ ที่ยายสนบอกว่าในบ้านยายสนมันหนาวแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ แผงความอุ่นของเรามันเป็นแผงแบตเตอรี่แบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เตรียมตัวจะไปทำงานค่ะ ไม่ได้ออกบ้านมาอาทิตย์นึง ลบยี่สิบสามสิบองศาพี่น้องจ๊ะ คุณตาก็ภาวะพะวง ประตูรถมันเปิดไม่ได้ เอาไดไปเป่าให้มันอุ่นแล้วค่อยเปิดได้ อุ้ยมือแข็งแล้วจะวิ่งไปขึ้นรถ ตอนนี้ยี่สิบเก้าองศา อ้าปากไม่ได้แล้วค่ะ <coughs> มันจะทำลักไอหนาว อุ้ยหนาวสุดๆพี่น้องจ๊ะ มันก็กู้มาปะปะทาง คุณคุณตาถามว่าหนะ <coughs> ทำลักแล้วจ้ะ ทำลักไอหนาว โอ้ย เกือบสามสิบองศาค่ะ ยี่สิบเก้าองศา โอเค โอเค ประตูปิดไม่ได้ ลบเกือบสามสิบองศาปิดประตูไม่ได้ อุ้ยอุ้ยหนาว ควนออกปากเลยยายก็ มือแข็งแล้วจ้ะ เราถ่ายทำเท่าที่ทำได้เด้อค่ะเด้อ อยู่ใน อยู่ในรถก็เท่าอยู่ในตู้เย็นเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เหตุผลที่ว่ายายสนไม่ค่อยได้ถ่ายทำคลิปทำวิดีโอในช่วงฤดูหนาวเพราะว่ามันหนาวจัดนั่นเองค่ะ ออกบ้านไม่ได้ค่ะ ถุงมือนี่ ถอดออกไม่ถึงนาทีเลยค่ะ มือแข็งไปเลย ปวดมือมาก หนาวมาก หนาวสุดๆค่ะ ยายสนถึงเคยบอกว่าถ้าว่าอุณหภูมิติดลบไม่ถึงเจ็ดองศานะคะ อันนั้นยายสนจะพอเดินไปทำงานได้ แต่อันนี้หนาวจัดเดินไม่ได้ค่ะ อุ้ยเรียนกื้อลืนมา โคโลเมกมาตาอาสเตตา วันนี้เป็นวันที่สอง มกราคมนะคะเด้อเราถ่ายทำคลิปนี้ <laughs> หนาวสุดๆเลย เหมือนตัวเลยเอาตัว เหมือนอยู่ในช่องฟิต อุ้ย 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 เหมือนอยู่ในช่องฟิต ทำไมถึงบอกว่าเหมือนอยู่ในช่องฟิต ช่องฟิตเราแค่สิบแปดองศาด้วยจ้ะเด้อ ช่องฟิตที่แช่แข็งกันน่ะ อันนี้มันหนักกว่าช่องฟิตอีกสองเท่าเลยค่ะ สามสิบองศาเนี่ย โอ้ย นั่งเป็นเพื่อนกันเด้อค่ะเด้อคุณตาก็หอบเลย เพราะว่าคุณตาวิ่งมาดูรถสองรอบสามรอบว่าจะสตาร์ทติดไหม เราต้องมีตัวเสียบความอุ่นไว้ในโรงรถนะคะไม่งั้นก็ไม่ติดรถก็ นี่แหละค่ะในช่วงนี้จะไปไหนมาไหนจะไม่ได้ เกิดรถสตาร์ทไม่ติดก็โอ้โห พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่เข้ามาอยู่ใหม่เด้อค่ะเด้อ เสื้อผ้านุ่งห่มน่ะ บางคนบางท่านบอกว่าอุ้ยขับรถไปทำงานไปรถของตัวเองไปรถส่วนตัวใส่สวยๆงามๆไปอันนั้น ใช่ค่ะได้ค่ะแต่ถ้ารถคุณเสียขึ้นมาแล้วคุณจะลำบากเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวหนาวถึงแก่ชีวิตได้เด้อค่ะเด้อถ้าไม่มีคนเห็นสมมุติว่ารถไปเสียนะคะ รถไปเสียกลางลู่กลางทางอะไรอย่างกันเนี้ยให้เตรียมเสื้อผ้า นุ่งห่มที่ว่าให้มันกันหนาวได้ สมมุติว่ารถเราไปเสียกลางทางเราก็ยังมีเสื้อผ้านุ่งห่มมาใส่เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าใส่ไปแบบสวยๆงามๆไม่เตรียมไปน่ะถ้ารถไปเสียถ้าไม่มีคนไปเห็นน่ะ อันนั้นจะแย่เด้อค่ะเด้อถึงแก่ชีวิตได้นะคะ มันหนาวนะมันหนาวจริงๆเหมือนเหมือนจับเราไปแช่ตู้ฟิตเลยนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศในวันนี้มาฝากอ่ะ อันนี้ ในรถยังมีความอุ่นหน่อยเราถ่ายทำมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมได้ นี่แหละค่ะสาเหตุที่ว่ายายสนไม่ได้เก็บคลิป เก็บวิดีโอในช่วงฤดูหนาวมาฝากพี่น้องมากก็เพราะว่า โทรศัพท์เครื่องมันน็อกนั่นเองค่ะอากาศมันหนาวจัดตั้งแต่ เดือนพฤศจิกามาเลยค่ะลบสิบกว่ายี่สิบกว่ามาเลยค่ะ อู้หนาวสุดๆพี่น้องจ๋า โอ้โหโห ถึงว่าเสื้อผ้าก็เสื้อผ้าเถอะลมหายใจเรานะแต่มันจะจุก ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ โอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะ คุณตาจะกลับบ้านได้ไหมนุ่น โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าด้วยจ้ะเด้อ โอ้ยหน้ายายสนแข็งหมดเลย จะวิ่งแล้วจ้ะ ประตูก็เปิดยาก โอ้ หนาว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  วิ่งแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ